สวัสดีครับอาจารย์เข้มกับมุกดา
ครับสวัสดีครับ
เขาเป็นแฟนกันหรือเป็นอะไรครับกันครับอาจารย์
ก็บางทีก็บอกว่าเป็นเพื่อนอะไรประมาณนี้แหละ
จับ
ซึ่ง อ่าแต่ก่อนจะไปตรงนั้นครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ
ครับ
คือปัญหาก็โยงไปโยงมาไง มันพัวพันหลายอย่างไง คืออ๋อเข้าใจไหมว่ามีอยู่สามประเด็นนะ ก็คือประเด็นเรื่องของอะไรอ่ะ อ่า รักโปรโมทไหม เพราะว่ามีละครโซ่เวรีแล้วก็มีงานต่อเนื่อง ประเด็นที่สองก็คือว่า อ่า มุกดาประกาศว่ามีคนคุยหรืออะไรประมาณเนี้ย
ครับ
คือกับพี่คนนั้นอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ทำให้สับสน
อ่า ครับ
แล้วก็มีทั้งแฟนคลับที่อยากให้เชียร์ให้จีบต่อและไม่จีบต่อใช่ไหมครับ
ครับ
ทีนี้มันก็มี keyword อีกคำหนึ่งคำว่าเพื่อนไง บางคนก็บอกเป็นเพื่อนกันไปนะ
อ่า
แล้วเดี๋ยวพลิกเป็นแฟนอะไรประมาณเนี้ย
อืม
นะครับ
ครับ
นั่นแหละ ก็ผมก็เลยมาวิเคราะห์เรื่องเกี่ยวกับความเป็นเพื่อน
ครับ
เออ อะไรเงี้ย ความเจ็บปวดที่ผู้ชายต้องแบกรับครับอาจารย์
อืมอ้าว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 
อ่า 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 นี่ครับ แล้วก็มีผมได้ เอฟ ซี รายใหม่ครับของช่อง
ใครครับ
คือน้องแบมครับอาจารย์ น้องแบมครับ
น้องแบมยังไงฮะอาจารย์
ครับ เป็นผู้หญิงคนหนึ่งครับอาจารย์
อ๋
นะครับ
อ
เอ้า ผมบอกไปยังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เราด้วยนะครับ
ครับผม
ส่วนเรื่องสมาชิกเนี่ยนะฮะ ก็อย่างที่เคยประกาศไปแล้ว แต่ว่าโอเคจะไม่ เดี๋ยวค่อยทำคลิปโปรโมทอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ
ครับผม
น้องแบมเขาติดตามคลิปเรานะครับ ผมก็เป็นผู้หญิงที่ผมคุยคุยอยู่ครับอาจารย์
เอ้ามีคนคุยมีคนคุยเอาแล้วเอา
นะครับ อ่า นั่นแหละ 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 แต่ว่าเขากลับ ผมถามว่าเขาชอบคลิปอะไร เขาบอกว่าชอบเรื่องประวัติศาสตร์ แต่เขายังไม่ได้ระบุว่าเขาชอบประวัติศาสตร์อะไร ทีนี้ฮะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปเกี่ยวกับ อ่า ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่ง เป็นคล้ายๆว่าสนมคนหนึ่งของกษัตริย์ฝรั่งเศส แล้วกำลังจะได้เป็นราชินีอีกประมาณไม่กี่วันนะ สุดท้ายก็เสียชีวิตก่อน
ครับ
อ่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อืม
ทีนี้ฮะ อ่า เรื่องของ อ่า เข้มกับคำว่าเพื่อนนะอาจารย์ เอาว่า
ครับอาจารย์
มีสองทฤษฎีนะ คือ อว่าคิดว่าคนที่เป็นเพื่อนนะ แล้วจะเปลี่ยนเป็นแฟนเนี่ย ระหว่างเพื่อนที่จะเปลี่ยนเป็นแฟนกับผู้ชายที่เข้ามาจีบเลย อันไหนจะมีโอกาสมากกว่ากันครับ ถ้าเกิดทุกอย่างเท่ากัน
ผมว่าเพื่อนที่จะเปลี่ยนเป็นแฟนนะเพราะมันรู้จักกันมานานไง มันก็เลยรู้นิสัยใจคอ
โอ้โห อ๋อนี่ อ๋อ นี่เป็นนักคิดตามเหตุผลเสมอ
เอ้าผมก็ต้องคิดตามเหตุผลดิอาจารย์
อันนั้นคือเหตุผลไว้แต่ บางทีความรักมันไม่ตรงไปตรงมาครับอาจารย์
ยังไงฮะอาจารย์
ความรักอาจจะเกิดขึ้นได้โดยฉับพลันตั้งแต่แรกเห็น
อืม
คือพอเป็นเพื่อนมันจะมีปัญหาอย่างนี้ครับ
ครับ
คือบางคนผู้หญิงก็จะบางทีก็เป็นข้ออ้างหรืออะไรก็แล้วแต่ก็อาจจะบอกว่า อ่าก็เป็นเพื่อนกันอะไรประมาณนี้ไม่ได้คิดเกินเลยเนี่ยก็จะมีหนึ่งในปัญหานั้นไง เข้าใจไหมฮะ
ครับ เข้าใจครับ
หรือแม้แต่ผู้ชายก็อาจจะเป็นนะ
ครับ
แล้วมันก็จะมีปัญหาอื่นตามมาอีกว่า ใช้คำว่าอะไรอ่ะ อ่าพอเป็นเพื่อนไปนานๆตอนแรกอาจจะคิดแต่พอเป็นเพื่อนไปนานๆก็เคยชินกับสถานะตรงนี้อีกอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นว่าเอ๊ะมันจะไปไม่ถึงตรงนั้นหรือเปล่า
อืม
นะฮะ
อ่า
ว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมองว่าพูดยากนะระหว่าง เพื่อนที่เปลี่ยนเป็นแฟนอันนี้จะมีความได้เปรียบเรื่องความรู้จัก
ครับ
อย่างที่อาจารย์บอกแต่จะมีความเสียเปรียบตรงจุดนี้ไง
ครับ
หรือบางที ผู้หญิงหรือผู้ชายเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรแต่ตั้งแต่ทีแรกนะฮะ เข้าใจไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยบอกว่าเป็นเพื่อนไปก่อนนะเป็นการบ่ายเบี่ยง
อ๋อ ครับ
ก็เป็นไปได้อีกเหมือนกันไงมันถึงอาจจะกลายเป็นความเจ็บปวดของเข้มหัสวีร์ครับ ที่เป็นเพื่อนแต่อาจจะไม่เปลี่ยนเป็นแฟนได้ แต่แฟนคลับอย่าเพิ่งมาว่าผมนะ
ครับ
ผมต้องระวังมากเลยไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะโดนว่าเยอะ แฟนคลับอย่าเพิ่งมาว่าคืออันเนี้ยพูดถึงกรณีที่คำว่าเป็นเพื่อนแบบทั่วไปไงส่วนเข้มจะไปเข้าเคสเพื่อนที่
ครับ
เปลี่ยนเป็นแฟนไม่ได้เลยหรือจะเข้าเคสที่ อะไรอะเปลี่ยนเป็นแฟนได้อันเนี้ยก็ต้องว่ากันอีกทีหนึ่งครับอาจารย์
ครับผม
เข้าใจความหมายบ้างแต่ผมพอจะเดา แนวคิดของแฟนคลับ หลายๆท่านเนี่ยที่มาเม้นและติดตามในช่องเราว่า อ่าเขาคิดว่า คือคิดแบบผู้ใหญ่อ่ะ อ่าและก็อาจจะคิดแบบเขาเรียกว่าประนีประนอมก็ได้ว่าก็เป็นเพื่อนกันไปก่อนนะเพราะอย่างน้อยเป็นเพื่อนปุ๊บเนี่ยรักโปรโมทหรืออะไรมันก็มันก็พอจะง่ายขึ้นแล้วก็อะไรต่างๆงานก็จะรุ่งและสุดท้ายถ้าเหมาะสมกันจริงหรือเรียนรู้กันมากพอก็เปลี่ยนมาเป็นแฟนก็ได้เนี่ยคิดแบบนี้ผมว่าก็เป็น
อืม
strategy ที่ดีเหมือนกันครับอาจารย์แต่ผมแค่บอกว่าต้องระวังครับเพื่อนที่ไม่มีวันเปลี่ยนเป็นแฟนได้อาจารย์มันมีกำแพงบางๆกั้นอยู่ครับอาจารย์
ครับ อืม ครับครับ
แต่ทีเนี้ย อ่ะแล้วอาจารย์มีอะไรจะเสริมประเด็นของผมบ้างครับ
ก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้เพราะถ้าเกิดเป็นแฟนก็คงเป็นแฟนกันไปนานแล้วไงไม่ต้องรอให้เป็นเพื่อนก่อนไงมันก็เป็นกรณีนี้ได้ไงคือมีกำแพง
อ่า โอเคแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะ ผมไม่ได้คิดว่าเข้มต้องเจ็บปวดหรืออะไรทั้งหลายแหละนะผมเชื่อว่าถ้าเข้มเลือกเส้นทางเนี้ยเขาก็จะมีความสุขกับเส้นทางนี้
อื
นะแล้วก็จะมีสายสายหนึ่งครับสายโหดครับสายโหดอาจารย์
ม ยังไงครับอาจารย์
สายโหดเขาบอกว่า สายโหดเขาบอกว่า ไม่ต้องไปสนใจไปมองมุกดาไม่อย่างนั้นอย่างนี้ อ๋อเข้าใจไหมว่าเวลาผมพูดเนี่ยนะบางทีแฟนคลับพูดมาแรงกว่าแต่ผมต้องมาเปลี่ยนให้มันดูซอฟต์ลงเพราะไม่งั้นเดี๋ยวก็จะโดนอีกรอบหนึ่งจัดคลิปแบบนี้นะนะฮะอาจารย์
ครับ ครับผม
อันตรายครับอาจารย์ผมก็ต้องระมัดระวังตัวนะฮะดังนั้นเนี่ยถ้าอยากสนับสนุนเราเนี่ย
ครับผม รู้ว่าเสี่ยงแต่ยังต้องขอลอง
ใช่ครับ ผมจริงๆก็ไม่อยากเรียกร้องแฟนคลับมากก็แค่มาดูและแชร์ เราได้รายได้จากช่อง YouTube ตรงนี้ถึงแม้จะน้อยแต่ก็โอเคก็ดีใจแต่ว่าถ้าเกิดอยากจะสนับสนุนความเสี่ยงหรือให้เราทำคลิปเรื่อยๆเนี่ยก็สมัครสมาชิกก็ได้นะครับ
ครับ ครับผม
ช่วยกันห้าสิบบาทต่อเดือนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อเดือน หรือเจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนก็ได้นะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงครับ
ครับผม
นะครับแต่ถ้าไม่สมัครเลยก็ไม่ว่าอะไรครับแต่นี่แหละคือความลำบากใจในการจัดคลิปบางทีต้องระมัดระวังอ่ะทีนี้กลับมาประเด็นทิ้งท้ายนะครับในคลิปนี้ก็คือว่า
ครับ
อ่าใช้คำว่าอะไรอ่ะ คืออย่าไปคิดมากนะผมจะใช้คำนี้เลยครับอย่าไปคิดมากเข้มก็เลือกทางที่ดีที่สุดอยู่แล้วและอย่าไปคิดแทนอะไรขนาดนั้นว่า
ครับ
คือคือบางคนอาจจะมาโจมตีว่าผมคิดแทนไม่ใช่นะผมแค่เสนอทางเลือกอีกแบบนึงนะเพราะงั้นไม่ต้องไปคิดแทนว่าหนึ่งถ้าเข้มเป็นเพื่อนไปเรื่อยๆแล้วจะเจ็บปวดอันนี้ก็ไม่ต้องไปคิดเพราะว่าเข้มผมว่าเขาเป็นคนคิดบวกอยู่แล้วถ้าเขายอมเป็นเพื่อนหรืออะไรแบบเนี้ยก็ถือว่าเขาแฮปปี้ในจุดนั้นหรือเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรเลยก็ได้เขาอาจจะเปลี่ยนไปจีบคนอื่นตั้งแต่แรกแล้วก็ได้ก็ได้ก็มันก็เป็นเรื่องดีนะต้องอย่าเดี๋ยวอย่ามาว่าผมอีกนะคืออันนี้แล้วแต่เขาเลยเขาจะเลือกอะไรก็เลือกเช่นเดียวกันมุกดาก็มีสิทธิ์เลือกนะจะเป็นเพื่อนกันหรือจะเปลี่ยนสถานะหรืออะไรก็ก็ต่างคนต่างเลือกในทางของตัวเองอันเนี้ยผมว่าดีสุดแล้วครับนี่แหละคือพลังบวกครับแต่ที่แน่ๆครับอาจารย์บอล
ครับ ครับ ยังไงครับอาจารย์
ที่แน่ๆเลยนะครับคือการเขาเรียกว่าอะไรอะรักษาความสถานะตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือแฟนตรงนี้ไปยาวๆเลยนะอาจารย์
ครับผม
ทำเงินได้ครับเพราะแฟนคลับเชียร์อยู่เยอะครับคู่นี้
อืม ครับผม
เออนั่นแหละครับอ๋ออ๋อมีมีทิ้งท้ายเนี่ยผมเพิ่งนึกได้ประเด็นที่ผมเตรียมมานะครับ
ครับ
เข้มควรจะประกาศจีบไปเลยหรือเปล่า
อืม
เออเพื่อชัดเจนเพราะผู้หญิงเขาต้องการตรงจุดนี้บางทีที่ผมว่าผู้หญิงเขายังกักเพราะว่าเข้มไม่ชัดเจนบางคนก็บอกชัดเจนแล้วอันนั้นไม่เป็นไรนะผมทิ้งท้ายคำถามนี้ควรจะประกาศจีบชัดเจนไปเลยหรือเปล่าอย่างไรนะครับ
ครับ ครับ ครับผม
นะฮะแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวคลิปต่อๆไปผมก็จำไม่ได้แล้วว่าเตรียมอะไรมาบ้างนั่นแหละครับเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ